เริ่มเปิดเตารีดครับ นะครับ นี่ครับเริ่มทำงานแล้ว สี่จุดเก้าหนึ่ง ครับ แต่ตัดเร็วมาก ร้อนเร็วตัดเร็ว ตอนนี้ก็ สี่จุดเก้าหนึ่ง ครับ สี่จุดเก้าสาม เกือบเกือบห้าแอมป์ครับ เปิดสุดครับ ตัวนี้ใช้กับโซลาร์เซลล์ได้สบายครับ อย่าตกไหม ครับ รีวิวครับวันนี้ ร้อนเร็วตัดเร็ว เก็บความร้อนไม่ได้เยอะพอสมควร ร้อนครับ นี่ครับทำงานอีกแล้วครับ อ่ะตัดอีกแล้ว ร้อนเร็วตัดเร็ว ขอเอามิเตอร์ไปวัดไฟดูนะครับ ตอนนี้ยังไม่ตัด ยังไม่ตัดทำงาน ยังคงทำงานนิ่งอยู่ครับ นี่ครับเจ้าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ แบตสิบสองลูกครับ นี่ครับ ไฟฝั่งนี้ครับดูว่าจะวิ่งกี่แอมป์ นี่ครับโหลด สี่หกเปอร์เซ็นต์ ครับ กินไป ห้าสิบเก้า กว่าๆเกือบหกสิบแอมป์ เปิดเตารีดไว้สูงสุดนะครับเมื่อกี้ นี่ครับ ขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ลองดูโหลดมาอีกรอบนะครับ ตอนนี้แบตเต็มนะฮะ ขอรีวิวตอนแบตเต็มเท่านั้นครับ แบตเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบห้า องศา นี่ไม่มีไฟบ้านนะครับ ไม่มีไฟฟ้า ผลิตเองทั้งหมด แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของแบตตอนนี้ สองร้อยสามสิบเอ็ด โวลต์ ลองคูณ ห้า แอมป์ดูนะครับ ได้เท่าไหร่ สี่เปอร์เซ็นต์ นี่ครับ สี่หกเปอร์เซ็นต์ ประมาณ ห้าสิบเก้า โอเค ผ่านครับ ระบบนี้มีตู้ควบคุมครับ สนใจติดต่อได้ครับ ร้าน Easy Power จังหวัดตราด ศูนย์ แปด หก สี่ หก สี่ สอง หนึ่ง สี่ เก้า ใช้เตารีดได้สบายนะครับ ต้องเป็นระบบใหญ่อย่างนี้นะครับ ระบบเล็กขอไม่รับประกัน อินเวอร์เตอร์ของ พี เอส Intertrade นะครับ ชลบุรี คงไม่มีใครไม่รู้จัก พี เอส นะครับ โอเค เทสผ่านแล้วครับ เตารีด ไปดูอีกทีก่อนนะครับ ต้องสร้างห้องล็อกกุญแจครับ อันนี้มูลค่ามันเป็นแสน นี่ครับ ทำงานอีกแล้ว เกือบเกือบห้าแอมป์ เปิดสุด แค่นี้พอ ผ้าร้อนเกินไป ขอรีดผ้าก่อนนะครับ รู้สึกว่าชุดนี้รีดผ้าได้นะครับ อินเวอร์เตอร์ไม่ร้องไม่ตัด เตารีดตัวนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อยสิบ วัตต์ สเปคที่ทีฟ้าบอกไว้นะครับ กินไฟประมาณ ห้า แอมป์ นี่ครับ สี่จุดเก้าหนึ่งจุดเก้าศูนย์หนึ่ง แต่เกือบเกือบห้า ขอแนะนำว่ารีดผ้าตอน เที่ยงนะครับ เที่ยงถึงบ่ายสอง งั้นคืนนั้นคุณไม่มีไฟใช้งานแน่ครับ ตัดอีกแล้ว สี่จุดเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง โอเค ขอจบ การรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ร้าน อี ซี Power ศูนย์ แปด หก สี่ หก สี่ สอง หนึ่ง สี่ เก้า ขอบคุณครับ